สวัสดีครับ มื้อนี้เราเข้ามาในเมืองครับ ว่าสิมาส่งบักม่วง พอดีว่าบักม่วงอยู่เฮือนเราหลายแฮง เลยเอามาส่งแล้วก็เอานมสดมาตัดขนครับ เดี๋ยวจะถ่ายนมสดตอนตัดขนแล้ว วันนี้เรามากับใครบ้างนะครับ เรามากับพี่สาวคุณพี่แอนนะครับ อันนี้ก็น้องทีมมี่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ขับรถเองแต่ว่าอยู่ฝั่งพี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองขอนแก่นครับ เรียบร้อย ตอนนี้คือแวะมาเฮ็ดธุระ คือแวะมาเอาแอร์ที่ซ่อมไว้ โอ้ย อยากอายสิวเด้ ปิดหน้าไว้ก่อนครึ่งนึง อ๋อ ปิดได้เลย อ๋อ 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 เจ้างานก่อน อ๋อ แม่ก็ใช่ปะ ใส่แมสดีกว่าเนาะ ข้อยผู้หาย ผู้เจ้าสิตื่นข่อย บ่ศึกษาการเฮ็ดยูทูบนี่ต้องเป็นผีบ้าอีหลีบ่ มันจั่งสิเว้าได้ บ่ทันเว้าผู้เดียว ตอนนี้โซเฟอร์เขาก็มาฮอดแล้วครับ
ไปต่อมัน
เราพร้อมเดินทาง ไปเถอะปะ
กินข้าว
กินข้าวใส่ต้นตาล
เออ มึงได้ใส่มึงอะ
ไปต้นตาลสิ เขาก็ไปต้นตาลต้นครับ โอ้ย บ่มีหม่องตั้งกล้องซื่อๆเด้อ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดช่องยูทูบลง คำแคนพาเลาะครับ เดี๋ยว อุ้ย ล่าสุดหาวแล้ว ข้างหลังหาวแล้ว เด้อ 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 มันตั้งบ่ได้เด้อ
ตัดออกได้เด้อ ตัด
ไอ้บ่ จังเลี้ยว
บ่แม่น ตัดต่อไปเด้อ
จังเลี้ยว นี่พอปิดแมสจังเป็นตาเบิ่ง มันก็บ่แปลงกับการถือเลยเด้อเนาะ เดี๋ยวเด้อ นี่ นั่งสี นั่งสีนี่ มันตั้งได้อย่างเดียวตัวนี้ เวียนหัวแล้วพี่น้อง แล้วขอบคุณการติดตามครับผม เฮ็ดให้มันฮอดประมาณจัก เอา 10,000 ซับก็ดี เอา 10,000 คนก็ได้ เอา ในการเข้ามาติดตาม เพราะว่าหลังฮ้านปฐม อุ๊ย อัพลงล่าสุดตอนอยู่หลังฮ้านปฐม เขาไปซ้ำมาแกแล้วก็ไปนั่งคุยเรื่องเจ้าของ ตอนนี้ก็ 2 นาทีแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางต่อครับ เอาเวลาเขาอ่านหนังสือมันคือกลับกล้องบ่ได้
กลับได้อยู่เลยล่ะ
กลับได้ติ บ่ได้ เออว่ะ กลับบ่ได้ว่ะ
ถ้ายูทูบมันกลับบ่ได้เลย
มันกลับบ่ได้นี่แหม บ่อนไทยอยู่ในอันนั้น วิดีโอของอันไอโฟนเนี่ย มันคือกลับกล้องบ่ได้
กลับบ่ได้
แต่กี้มันคือกลับได้วะ
ของพี่ก็กลับบ่ได้
ซ้ายขวา
ไปอันต้นตาลแม่นบ่ ขวา เออ ซ้าย มันออกซ้ายอย่างเดียว ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปกินข้าวครับ เมื่อกี้เอาลูกไปส่งแล้ว เอาลูกไปส่งอาบน้ำตัดขน ก็มารอชมว่ามันจะออกเป็นทรงใดแต่ว่าแค่สั่งไปน่ะเป็นทรงหมี เลยบอกว่างั้นก็ตัดสั้นนะน้องกำลังผลัดขน ไม่งั้นมันจะขนบางมันจะดูไม่สวยประมาณนี้นะ เดี๋ยวน้องไม่หล่อนะ แต่น้องเป็นสังกะตังเยอะมากคุณมาสิละเรือมันกำลังผลัดขนมันเลยต้องเป็นสังกะตัง
บ่แม่นดอกบ่ได้หวีขน
ถึงหนึ่งปล่อยปลาละเลยลูกว่ามัน2-3 มื้อมันหวีขน น้องเลยเป็นสังกะตังจักหน่อย
อืม เรื่องมันเนี่ย
แล้วมื้อนี้เราก็กินข้าวแล้วเราก็จะพา คุณพี่ไปติดสกรูที่แขวพอดีว่าแขวห่าง พากันจัดฟันเบิดแล้วก็แขวห่างตอนนี้คำแคนลาออกจากการเป็นเด็ก เล็กดัดแล้ว แล้วพากับโชเฟอร์ เดินทางต่อครับตอนนี้ก็ถึงประมาณบขส.เก่า หอนาฬิกาครับ กำลังเดินทางต่อ ก็บ่มีหยังเว้าเดะแต่ก็ต้องอัดเพราะว่าให้ หน้าที่มันหลาย
เอ้าเจ้าของก็สตอไปเจ้าของก็ไปฮอดร้านต้นตาลเจอมาฮอดร้านต้นตาลแล้วครับ
หมู่ทีมได้ตัดเก่งแฮง
อืมแล้วไปตัดต่อ
มันบ่มันพักได้บ่มันพักแล้วเราก็ถ่ายต่อได้บ่
พักได้
ได้
แล้วก็ไปตัดต่อใส่กัน
มันเป็นติไอ้พวกมันพักบ่ได้
ได้
เออ
เริ่มจากไหนที่นี่
โอ้ยคาราแคนจะใส่หมู่ที่มันตัดเป็นตัดเก่งจัง
เมียนแล้วมึงต้องมีไฟตัดต่อมึงเห็นว่าเป็นมึงต้องช่วยเขาตัดต่อให้มึง
หมู่ที่ตัดตอน
ตอนนี้เรากำลังเสียฮอตต้นตาลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮอตต้นตาลเดี๋ยวถ่ายมาอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะแวบ เดี๋ยวไปตัดต่ออีกก็ได้เดี๋ยวลองทำมุนกับสร้างมันวัตเบิง
เออ
เขาต้องลองผิดลองถือดิ
แล้วก็หยุดคลิปไว้แล้วไปฮอดร้านจังถ่ายอีก
เรื่องอันที่เอาไปหมู่ตัดต่อ
หาโปรแกรมตัดต่อให้แหน่ถามมันแหน่มันเป็นแบบใด
บ่ถามมันดูโปรแกรมตัดต่ออิหยัง
แบบบ่เสียเงินเด้อขอฟรีก่อน
โปรแกรมตัดต่ออีหยังวะ
รถหลายครับ ลืมถ่ายตอนเอาอีนมไปส่งเนาะโอ้ยห่าจริงเว้ย ไฟแดงแบบหลายแฮง
ถ้าว่ายังก่อน
ใส่โปรแกรมอีหยังตัดต่อ
โปรแกรมตัดต่ออีหยัง ปวดแขนเดียว ไม่ แต่ว่าถ่ายไว้จั่งซี้เพิ่นก็นี่ดอกว่าแต่มันโดนเราก็เว้านำเพิ่นไปก็ได้ แต่ว่ามันมีมันตั้งคือจั่งรถข้อยเนาะ
วันทองถือประหารอะไร
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจช่องวันเด้ออาจสิบ่ประหารก็ได้เพราะมันถ่ายไว้หลายฉากอีไม่ใดกะว่า
แม่น มันบ่ได้ถูกประหารดอกเชื่อนี่มันมีลับลมคมใน
มันถ่ายไว้หลายฉากถึงประหารก็มีถึงประหารก็ถ่ายไว้บ่ถึงประหารก็ถ่ายไว้ จนแต่ดารายังบ่รู้เลยมันจบแบบใด ฝ่ายตัดต่อเขาก็ไปเฮ็ด
ข้อยว่าคนมาเบิ่งคลิปนี้เพิ่นต้องปวดหัวแน่ๆเลยเพราะว่า มันสั้น หนึ่งแหละปรับอยู่บ่เซา
มึงไลฟ์สดได้ไปใน YouTube
ฮะ
ไลฟ์สดได้ไปใน YouTube
บ่รู้บ่ทันได้เคยลอง
เอ้า มันต้องมียอดซับเท่าใดจั่งสิไลฟ์สดได้
พัน พันขึ้น แม่น ตอนนี้เรามีประมาณ
ต้องออกซ้ายปะวะ
700-800ออกซ้าย
แม่น
บิ๊กสไมล์แต่กี้เคยอยากมาเห็นที่นี่บิ๊กสไมล์
ทำฟันจัดฟันหน้าเทียม
จะได้กล้อง GoPro เนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30 รถก็สิหลายจักหน่อย ก็สิประมาณอีก1 ชั่วโมงจะถึงตลาดต้นตาล แต่กี้นี่สิเรียนอยู่นี่เนาะสิมาหม้องนี้ตลอด สามเหลี่ยม
โรงเรียนไหนแค่นี้ใส่
นี่อยู่สามเหลี่ยมนี่ แต่กี้เรียนอยู่สามเหลี่ยมเทศบาลสามเหลี่ยม เวลาเรียนแล้วสิทีม เลิกประมาณบ่าย 3บ่าย 2 นักกีฬาจะต้องออกก่อนหมู่
เอาสิ
ออกไปเพื่อสิได้ไปกลับไปโนนทันเพราะว่าบ้านพักอยู่โนนทัน แล้วทางบ้านผือ จากนี้กลับไปบ้านผือขี่รถสองแถวหลับได้ประมาณ10ตื่น สวัสดีฮอด ไปฮอดปึ๊บเมื่อยรถต้องเข้าไปซ้อมตอน6 โมงแลงต่อ ทุกคนต้องฟ้าวเปลี่ยนชุดเพื่อจะซ้อมซ้อมแล้วก็เมื่อยแล้วก็นอน อาบน้ำนอนกินข้าว
เปลี่ยนเวลาแล้ว
แม่นแต่กี้ได้เงินใช้อาทิตย์ละเท่าใดอาทิตย์ละ500อาทิตย์ละ500ขอเสด็จแม่กับคุณยายและอีแอน
ตรงเพีย
ขอเพื่อจะได้มาใช้ห่าลางเที่ยก็ขอไก่นี่ กับต้มไว้เดี๋ยวมาใส่นั่นใส่นี่จักหน่อย เพื่อจะได้เก็บเพราะว่าเป็นคนที่กินดู๋กินหลาย มันอยู่ใกล้เซเว่นพร้อมล่ะ ได้กินดู๋กินหลาย ซ้อมแล้วเทื่อละประมาณ6 โมงแลงฮอด4 ถึง 5 ทุ่ม ประมาณนั้น ซ้อมประมาณ แต่ว่ามื้อใดคันซ้อมคันได้เข้าซ้อมช่วงอบท แข่งกีฬาอบทนี่เราต้องซ้อมประมาณ
แค่รถอีดาวัน
บ่แม่นคนละคันนี่มาสด้า2มาสด้าอีว่าอีดาวันมาสด้า3
อีดาวันดังไงก็นี่ดังยาวก็นี่ดิเนาะ
แม่นมันสิหน้ายาว แต่ขี่ดีชิบหายเลย มันพลิ้ว น่ะเรียกว่าฮอดไสมาทีนี้ ซ้อมอบทเราสิแล้วประมาณเกือบเที่ยงคืน อู้ใส่แมสแล้วรู้สึกว่าดูดีแรงเพราะมันปิดสิว รู้สิใส่แต่แรกแล้วก็แล้ว เพื่อความปลอดภัย เราต้องใส่
ถือไหม อยากจะน้ำเขียวไปเพื่อ เดี๋ยวเงินเดือนเดือนละหมื่นบ่ เงินตี
เอามาให้กูแหม1,000
เฮ้ยเขาไม่ได้ส่งมาอีก
นั่น เพิ่นมีเงินเฮ็ดแข้วเดะ มีเงินเอาไปซื้อของให้ลูก ตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลแต่ว่ามันกลับกล้องไม่ได้หรือว่าข่อยกลับบ่เป็นก็บ่รู้
เขาบอกว่าช่วงนี้ห้ามทวงหนี้กัน มันเป็นช่วงโควิด
ช่วงนี้ยังบ่ทันว่าหนีเด้อพันเดียว
แต่ซ้ำนี้นั่นล่ะ
นี่ฮอดเซ็นทรัล นี่คือว่าเซ็นทรัลครับแต่ว่าเรากลับกล้องบ่ได้ iPhone เป็นเหี้ยหยังก็บ่รู้เอ้ยต้องเฮ็ดจั่งซี้
ห้ามทวงหนี้กันไปเป็นหนี้กันห้ามทวง
รถติดมาก
เขาบ่มีเงินช่วงโควิดเขาบ่มีเงิน ลูกสิเข้าโรงเรียน
เอาลูกมาอ้าง ลูกจะเข้าโรงเรียนแต่ว่าแม่ใช้เงินปานด็อกเตอร์
ลูกก็จะเข้าโรงเรียนแม่ก็ต้องทำฟัน
เราต้องเข้าใจว่ามันบ่มีหม้องตั้งโทรศัพท์อีหลี แล้ว ตอนนี้คือ รออย่างเดียวรอให้ไฟแดงไฟแดงมันมีตัวเลขเนาะมันต้องรอแบบใดก็บ่รู้
ไปว่าบ่มี24 22
ใช่บ่ โอ้พุ่น แอนกลับไปนี่ยืดผมให้กูแหน่กูสิไปตัดผมแล้ว
กูตาให้ก็เลยกูมีแบตเตอรี่
กูจะยืดแต่ข้างบนแหมแล้วกูสิไปตัด
เห็นของอีคิวบ่เห็นเหรอ
ออกหม้องนี้เวลาฮอดนั่น แล้ว สิ้นเดือนนี้คำเคนจะทำจมูกแล้วนะครับ
ไปตัว
วันที่30เราจะเริ่มทำจมูกแล้วตอนนี้เลือกเหลือแต่เลือกทรงแล้วจะเข้าไปวันที่30เข้าไปเลย
แต่ยากเดือดร้อนคน
ทุกคนต้องดูแลต้องประคับประคองคือจั่งช่วง ลมหายใจสุดท้าย
ยากวุ่นวาย
จะสิเก็บตัวอยู่แต่อยู่ในห้องจะบ่ไปไส ตอนนี้กำลังจะฮอดต้นตาลตอนนี้ฮอดบิ๊กซี แม่นอันนี้บ่ที่ปิมว่าโรงจำนำนี่ Easy Money
นี่คือมัน
มันเป็นหยังมันดีติ
ถือ
คือว่ามาซื้อฮอดของโรงจำนำได้ติ
แม่
มีทองโรงจำนำบ่
มี
กูรู้ต่อไปเราบ่ต้องไปซื้อทองมือแรกดอก ซื้อมือสองแล้วมาล้างเอาแม่นบ่
มีใบด้วย
เออ ใบหยัง
ใบประกัน
เอาเวลาเรามาขายคันมีใบประกันนี่ใบประกันคือใบแบบใดวะ
ได้ราคาอีกราคาหนึ่ง
กูบ่เคยเก็บ แต่ว่าคันซื้อทองนี่มันจะไม่ได้ใบประกันมานำแม่นบ่ใบขาวๆบ่
ไปด้วย ไปเรื่องเรียน
อ้าวเนี่ย ไปไปท่าน เบรกแน่เบรกแน่ไปนั่น
เพราะแบบที่นี่มีปลาหมึกหลายอ่ะเห็นไหม นี่แอนมีความ
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางเลย สุดยอดสุดยอด
ตอนนี้ก็ จะถึงแล้วครับผมต้นตาล จำได้ว่าแต่สมัยแต่กี้ช่วงมันเปิดใหม่เนี่ยมาดูแฮง มาแต่ว่าบ่ได้มีอิหยังเดะมีแต่ต้นตาลมีแต่ไฟพับพับพับอยู่ต้นตาลซื่อๆก็มา ช่วงนั้นเรียนอยู่อำเภอตาก ป.6 พร้อม
อันพิซซ่าอีหยังหนึ่งแถมหนึ่ง 11 12 จ้ะ
อันนี้สันมึงหันไปก็เสร็จแล้ว
อ๋อ เขามีโปร กูเห็นบ่รู้ กูเห็นอีนั่นมันซื้อหรอ กูฝากเขา เขาว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งพะนะ มึงไม่ได้ถามเขา
กำลังจะฮอดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะพี่
แซ่บตัวก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวฮอดต้นตาลเขาจะถ่าย เดี๋ยวสิถ่ายอีก
บ่อันน่ะ
ว่า